ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามเลขธูปยายคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันพระเนาะ ก็ขอสวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามเลขธูปยายให้คือเก่าครับพี่น้อง ของเอฟซียายเพิ่นเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามเลขธูปยายให้คือเก่าเด้อ เอฟซียายเพิ่น เพิ่น มื้อนี้ก็วันพระพอดีครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันพระ ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามเลขธูปยายให้คือเก่า เลขธูปยายวันพระที่ผ่านมาบ่เข้าเด้อพี่น้อง ยายเพิ่นได้ตัวใดนอ ที่ผ่านมาได้ 803 ครับพี่น้องเนาะ 803 บ่เข้าครับพี่น้อง พระที่ผ่านมาเนาะ บ่เข้า ยายลาวว่าบ่เข้าครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาตามคือเก่าเนาะ เลขธูปยายเพิ่นพี่น้องเนาะ วันพระ ยายเพิ่นสิขอตั้งแต่เฉพาะวันพระเท่านั้นเด้อพี่น้องเนาะ สิขอเฉพาะวันพระเท่านั้นเนาะ เอาก็มาเบิ่งมาเอาในกันเนาะพี่น้อง ว่ายายสิได้ตัวใดมื้อนี้พี่น้องเฮา เลขธูปยายที่ผ่านมาก็บ่เข้าเนาะพี่น้อง วันพระ ยายลาวย้านเอฟซีลาวหมดเงินหมดทองนำอยู่ ลาวว่ามักก็ตามเด้อพี่น้อง อันบ่มักก็ผ่าน ลาวว่า บางเทื่อให้เฮ็ดคลิปก็เพื่อเป็นแนวทางซื่อๆ ลาวว่า ครับพี่น้องเฮาเบิ่งก็ต้องพิจารณาเนาะ ยายลาวเป็นห่วงอยู่ เลขบ่เข้าก็ย้านเอฟซีเพิ่นตามหนักเนาะ แค่เป็นแนวทางสนุกสนานไป ลาวว่าอย่าใส่หนักหลายเด้อ ลาวว่าเลขก็บ่เข้า ยายลาวเป็นห่วงเนาะพี่น้องเฮา ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ก็เป็นแค่แนวทาง มักก็ตาม บ่มักเฮาก็ผ่านไปแบบนั้นเนาะพี่น้องเฮา มื้อนี้เฮาก็มาตามด้วยกันเนาะ กับบ่าวเชียงคานเลขธูปยายเพิ่นพี่น้องเนาะ พระที่ผ่านมาก็บ่เข้า ลาวว่า ลาวก็เป็นห่วงคือกันเนาะ งวดนี้ก็ให้ปังๆ เด้อ เข้าสามโตตรงๆ ยายเองเพิ่นก็สิจุดธูปเฉพาะวันพุธเท่านั้นล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ขอซุมื้อเนาะ ลาวมักแนวทางแบบนี้ ลาวก็ขอเฉพาะวันพระเท่านั้นเนาะ ของยายเพิ่นพี่น้องเฮา เฮาก็มาเอามาตามด้วยกันเนาะ อันผู้มักก็ตาม ผู้บ่มักก็ผ่านไป ครับพี่น้อง ยายลาวแฮงเป็นห่วงอยู่ ว่าเลขเพิ่นบ่เข้า เพิ่นเลยเป็นห่วงเอฟซีเพิ่นเนาะ เพราะว่าเอฟซีเพิ่น เอฟซียายเพิ่นก็มีเนาะ เพิ่นก็เที่ยวถามเรื่อยๆ อยู่ ตอนนี้เพิ่นก็สิเข้าใจแล้วล่ะพี่น้อง เอฟซียายเพิ่น ว่ายายเพิ่นสิขอเฉพาะวันพระเท่านั้นเนาะ เพิ่นสิจุดธูปเสี่ยงทาย ขอเลขมงคลจากภูมิเจ้าที่เพิ่นเฉพาะวันพระ เพิ่นสิบ่ได้ขอซุมื้อเนาะพี่น้อง แต่ยายลาวขอรอบหนึ่งลาวก็ตามจนฮอดวันพระหน้าพุ้นเด้พี่น้องเนาะ ลาวค่อยเซา ก็ขอไปข้ามโขงคือเก่าของลาวนั่นละ ขอไปเพื่อนบ้านคือเก่าครับพี่น้อง แล้วก็ตามจนฮอดวันพระหน้าพุ้นล่ะพี่น้อง วันพระมา วันพระหน้าลาวก็เริ่มใหม่ เป็นจั่งซั้นครับพี่น้องเนาะ ลาวขอแต่วันพระเท่านั้นครับพี่น้อง ที่จุดธูปขอแต่วันพระเนาะ ลาวก็สิตามไปจนฮอดวันพระหน้าพุ้นล่ะพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งเอาในกันเนาะ กับบ่าวเชียงคาน ว่ายายสิได้ตัวใดมื้อนี้เนาะ เลขธูปมงคล ขอเลขมงคลจากภูมิเจ้าที่เพิ่น ไปวันที่ 14 ครับพี่น้องเนาะ ของวันศุกร์สิฮอดนี่ 3 ชัดดีแล้วพี่น้องเนาะ 3 ออกมาแล้ว ตัวที่สองเป็นหยังเนาะ ยามเช้าๆ มาก็มือสั่นพี่น้องเนาะ ปังๆ สามโตเด้องวดนี้ ยายละให้เป็นห่วงเอฟซีเพิ่นอยู่ เลขบ่เข้าลาวก็เป็นห่วงเนาะ มักก็ตามเด้อพี่น้อง บ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะ บางเทื่อการเฮ็ดคลิปของบ่าวเชียงคานเองก็เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้อง เฮ็ดคลิปเฮาก็เป็นแนวทาง เบิ่งแล้วเฮาก็ต้องพิจารณานำกันเนาะพี่น้อง ว่าสิเป็นไปได้ส่ำใดเนาะ น่าสิ 32 พี่น้องเนาะ 32 เอฟซียายผมเอง บ่าวเชียงคานก็มาตามให้แล้วเด้อ วันพระมื้อนี้ เลขธูปยายเพิ่น ลาวก็สิจูดเฉพาะวันพระเท่านั้นพี่น้องเนาะ ให้เข้าใจตรงกัน จูดเฉพาะแต่วันพระ หรือสิขอแต่เฉพาะวันพระเท่านั้นเนาะ ขอจากภูมิเจ้าที่เพิ่น ลาวก็สิตามฮอดวันพระหน้าพุ้นล่ะ มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านเนาะพี่น้องเฮา เป็นแนวทางให้เอฟซีทุกท่านทุกคน ยายลาวเป็นห่วงเลขลาวบ่เข้า รู้สึกว่าเลขยายเพิ่นรอบนี้ห่างแฮงเนาะพี่น้อง บ่เข้า บ่คือซุเที่ยว ลาวเลยเป็นห่วงพี่น้องเนาะ สาธุเด้อ ภูมิเจ้าที่ มื้อนี้ก็ให้ปังๆ สามโต เพราะเอฟซีเพิ่นก็ตามเลขธูปยายมาโดนแล้ว รู้สึกว่าห่างแฮง แต่งวดที่ผ่านมา พระที่ผ่านมายายเพิ่นก็ได้ทุนคืนอยู่ดอกเนาะ เพิ่นก็ได้ทุนคืนอยู่ ไอ้ 60 มันน่ะ 60 ของยายเพิ่นก็ได้ทุนคืนอยู่ดอก แต่ว่าพระที่ผ่านมานี่ได้ 803 เนาะ ในรอบก่อนน่ะ 60 ยายเพิ่นก็ได้ทุนคืนแล้วลาวว่า พระนั่น แต่ก็เว้นมาอีกพระหนึ่งเนาะ ก็บ่เข้า แล้วเบิ่งพระนี่พี่น้องว่าสิเข้าบ่ แต่ว่าไอ้ 60 นั่นยายเพิ่นก็ว่าได้ทุนคืนแล้วล่ะเพิ่นว่า แสดงว่าเพิ่นก็สิโชคดีไปหลายเติบแล้วพี่น้องเนาะ แต่ยายลาวก็สิจัดบ่หนักมั้ง หรือจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ ได้ถามเพิ่นครับพี่น้อง บ่กล้าถาม ลาวให้มาเฮ็ดคลิปก็ดีแล้วเนาะ ลาวก็ให้มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้เอฟซีหรือพี่น้องเพิ่น ผมเองบ่าวเชียงคานก็ว่า เอ้ย ยายเอ้ย ว่า ยายก็มีเอฟซีของยาย ลาวก็ เอฟซียายก็ทักมาเรื่อยๆ อยู่ว่าซั่น ลาวเลยยอมให้ผมมาเฮ็ดคลิปครับพี่น้องเนาะ ปกติท่านสิบ่เฮ็ดดอก เพราะว่าเลขท่านบ่เข้า พอดีผมว่ามีเอฟซีมันถามเรื่อยอยู่ ก็เลยว่าลาวก็เลยให้มาเฮ็ดคลิปพี่น้องเนาะ ขอบคุณยายหลายๆ เด้อ ที่ให้มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้เอฟซีหรือพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ ครับพี่น้อง บางเทื่อเลขบ่เข้าท่านก็เป็นห่วง ย้านเอฟซีหมดเงินหมดทองหลายจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ผมว่า เออ เอฟซียายมันก็ถามหาอยู่ ก็เลยว่า ท่านก็เลยให้เฮ็ดคลิปคือเก่าครับพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งมาเอาในกันเนาะพี่น้อง กับบ่าวเชียงคานมื้อนี้ สามตัวตรงๆ เด้อ ภูมิเจ้าที่ยาย นี่ก็เพิ่งบารมี 32 ครับพี่น้อง ตามสายตาบ่าวเชียงคานเนาะ 32 แม่นบ่พี่น้อง เบิ่งเอาไผเอามันนำเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเลขธูปเอาไผเอามันนำเนาะ เน้นตัวใดก็ว่าตัวนั้นล่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาไผเอามัน เลขธูปยายเพิ่นก็หลุดมาหลายงวดเนาะพี่น้อง ถึงหลุดก็ 60 งวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าอยู่พี่น้องเนาะ 60 ถือว่าเข้าตรงๆ ครับพี่น้อง 60 ของยายที่ผ่านมาเนาะ 328 บ่พี่น้องว่า 328 ไหม้บ่ทันหมดดอก แต่ว่าอ่านไปก่อน 328 บ่ น่าจะแม่น 328 คือว่าล่ะพี่น้อง ปกติธูปสิไหม้ไวแฮงเลยพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ไหม้ช้าช้า ไหม้ช้าแฮงมื้อนี้ สรุปตัวเลขเด้อพี่น้อง 328 น่าจะ 328 แล้วพี่น้อง สรุปตัวเลขให้เนาะ 328 ครับพี่น้อง 328 เด้อพี่น้อง 328 ครับ สรุปตัวเลขให้ 328 เด้อพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอบคุณทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เนาะ ให้ทุกคนเฮงปังๆ รวยๆ กันทุกคนเนาะ